นายสัญชัยบุญช่วยเมตตาอายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของปั๊มเอสโซคลอง สิบเอ็ด ตั้งอยู่เลขที่ สิบทับสาม หมู่ที่ สอง ตำบลบึงน้ำรัก อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที ได้มีรถเก๋งยี่ห้อเซียส สีบอลหมายเลขทะเบียน สาม สบฤษี สามเจ็ดแปดเก้า กทม ขับเข้ามาเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า จำนวน สี่สิบสี่จุดสามสอง ลิตร ในราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทโดยคนขับทำเนียนแจ้งกับพนักงานเติมน้ำมันว่าลืมกระเป๋าสตางค์และจะรีบไปโรงพยาบาลเนื่องจากภรรยานอนป่วยอยู่ในรถ โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อนายธีรพงษ์ตะโจปรังอายุ สี่สิบสอง ปีชาวจังหวัดหนองคายให้ไว้กับพนักงานเติมน้ำมันจากนั้นได้ขับรถออกไปหลังจากนั้นบุคคลดังกล่าวก็ยังไม่นำเงินมาจ่ายค่าน้ำมันให้ทางเจ้าของปั๊มจึงได้เข้าแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนอกจากนี้ยังทราบว่าก่อนหน้านี้สามีภรรยาคู่นี้ได้เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับร้านเจนกก๋วยเตี๋ยวเรือสองสาขาสองคลองแปดธัญบุรีโดยมีการมานั่งรับประทานอาหารแล้วอ้างว่าลืมกระเป๋าสตางค์และเบี้ยวค่าอาหารเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทโดยมีการแจ้งความไปที่สภ.ธัญบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาเช่นเดียวกันจนปัจจุบันยังมาก่อเหตุซ้ำโดยไม่สามารถติดตามตัวมาลงโทษได้แต่อย่างใดทางด้านนางสาวณัฐวีทองทาอายุ สามสิบห้า ปีซึ่งเป็นพนักงานเติมน้ำมันปั๊มดังกล่าวกล่าวว่าวันเกิดเหตุมีรถเข้ามาเติมน้ำมันเป็นจำนวนมากเมื่อมาถึงรถคันก่อเหตุรายนี้คนขับได้มาบอกกับตนว่าเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเต็มถังเมื่อเติมเสร็จคิดเป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทเมื่อทางตนขอเก็บเงินคนขับก็บอกว่าจะรีบพาภรรยาไปโรงพยาบาลและลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านจากนั้นก็ยื่นบัตรประชาชนมาให้และก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมาจ่ายตนจึงบอกว่าขอให้รอก่อนเนื่องจากจะไปบอกกับผู้จัดการปั๊มเพราะตนไม่มีอำนาจในการตัดสินใจแต่ทางผู้ก่อเหตุไม่รอและได้ขับรถออกไปจากปั๊มน้ำมันทันทีโดยเบื้องต้นเจ้าของปั๊มได้ไปเข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภ.ธัญบุรีแล้วแต่เมื่อเอาป้ายทะเบียนรถไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ก็พบว่าบุคคลดังกล่าวไม่ใช่เจ้าของรถเก๋งคันที่ก่อเหตุโดยเป็นชื่อของผู้สูงอายุท่านหนึ่งและปล่อยให้ทะเบียนขาดมานานหลายปีแล้วจึงขอฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ธัญบุรีช่วยติดตามผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบเนื่องจากตนเองต้องชดใช้ค่าน้ำมันให้กับเจ้าของปั๊มเป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทซึ่งตนทำงานเพียงวันละ สามร้อย บาทจะต้องถูกหักค่าแรงไปเกือบ ห้า วันโดยขณะนี้ตนก็ลำบากอยู่แล้วในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนื่องจากต้องทำงานวันเว้นวันเงินเดือนก็เหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทและยังต้องมาส่งเสียกับแม่ที่จังหวัดชัยภูมิอีก สนชัยคล้ายแก้วรายงาน นายประกอบวงศ์มณีรุ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบการขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมในอำเภอสวนผึ้งเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายมีมาตรฐานและมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่ผู้มารับบริการ โดยภาครัฐสามารถตรวจสอบควบคุมยกระดับมาตรฐานการประกอบการและสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้รับบริการได้เพื่อให้ได้รับบริการที่มีคุณภาพและเป็นธรรมฝ่ายผู้ประกอบการสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินของตนก่อให้เกิดอาชีพและรายได้ โดยแนวทางการตรวจสอบขอรับใบอนุญาตในครั้งนี้ทางคณะกรรมการจะเข้าตรวจสอบโครงสร้างของอาคารถึงความมั่นคงแข็งแรงและความปลอดภัยมีการจัดสถานที่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเช่นสถานที่จอดรถมีเพียงพอมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนส่งไปยังสถานพยาบาลมีระบบดับเพลิงบันไดหนีไฟประตูหนีไฟสัญญาณเตือนไฟไหม้เครื่องตรวจจับกลุ่มควันโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมีระบบกล้องวงจรปิดที่ครอบคลุมทั้งนี้จากการตรวจสอบโรงแรมทุกแห่งมีความพร้อมในระบบรักษาความปลอดภัย ส่วนจุดอื่นที่ยังบกพร่องเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ปรับปรุงให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมจะใช้งาน อย่างไรก็ดีผู้ประกอบการด้านที่พักโรงแรมรีสอร์ทที่ยังไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องสามารถยื่นขอรับใบอนุญาตได้ณที่ว่าการอำเภอทุกแห่งเพื่อเป็นไปตามกฎหมายและสร้างความมั่นใจแก่ผู้มารับบริการรวมถึงการประกอบธุรกิจที่ยั่งยืนต่อไป สุพจน์ วรสหวัฒน์รายงาน วันนี้ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดอุดมธานีพระอารามหลวงตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรประกอบพิธีทอดผ้าป่าเพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและสมทบทุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย โดยมีพระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นายพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจเข้าร่วมในพิธี โดยการจัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจังหวัดนครนายกตามที่มหาเถรสมาคมมีมติให้ทุกวัดทั่วประเทศจัดพิธีทอดผ้าป่าในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนซึ่งเป็นการสืบสานพระบรมราชปณิธานในการส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมของพระสงฆ์ไทยโดยยอดเงินทำบุญจากส่วนราชการจังหวัดนครนายกมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ยอดเงินคณะสงฆ์จังหวัดนครนายกจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบสี่ บาท รวมยอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการในครั้งนี้เป็นจำนวนรวม สามแสนหกห มื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ บาททั้งนี้การจัดพิธีดังกล่าวดำเนินการตามมาตรการการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด สำหรับกองทุนเล่าเรียนหลวงนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นสำหรับพระสงฆ์ไทยพร้อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนประเดิมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันได้ทรงสืบสานพระบรมราโชบายต่อเนื่องมาตราบจนถึงปัจจุบันเพื่อให้พระภิกษุสามเณรมีโอกาสได้รับการศึกษาพระพุทธธรรมในชั้นสูงสามารถศึกษาค้นคว้าและทำความเข้าใจพระธรรมวินัยอย่างแตกฉานจะได้ประพฤติปฏิบัติอย่างถูกต้องพร้อมเผยแผ่สู่พุทธบริษัทได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน อันเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญในพระราชฐานะพุทธศาสนูปถัมภก เนรมิตมงคลกิติการ ราชนนท์ใหม่รายงาน ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากนายราชัน ปริตรรักษ์คำลงอายุ ห้าสิบสี่ ปี ชาวตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับพวก ได้นำที่ดินของกรมราชทัณฑ์ซึ่งอยู่บริเวณทางขึ้นวัดพระพุทธบาทคีรีเขาพลิก บ้านโนนลำไยหมู่ที่เจ็ด ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาจำนวน ห้า ไร่ ซึ่งมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามไปขายต่อให้กับพันตรีคนหนึ่งในราคาไร่ละ เก้าหมื่น บาทโดยพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในการดูแลของกรมราชทัณฑ์และก่อนหน้านี้ได้มีการนำป้ายไวนิลสีแดงมาติดประกาศโดยมีข้อความว่าเป็นที่ดินของทางราชการไม่สามารถซื้อขายหรือโอนกรรมสิทธิ์ได้หากฝ่าฝืนจะดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งผู้ซื้อและผู้ขายก่อนที่จะมีมือดีมาทำลายเสาปูนและเคลื่อนย้ายป้ายไปติดไว้กับต้นไม้แทนซึ่งถือว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินของทางราชการ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยติดตามเรื่องดังกล่าวด้วยเนื่องจากรัฐเป็นหน่วยงานที่เสียหายโดยนายราชันเปิดเผยว่ากรณีดังกล่าวตนได้มีการร้องไปยังกรมราชทัณฑ์แต่ไม่มีความคืบหน้าหรือดำเนินคดีตามกฎหมายแต่อย่างใดซึ่งตนเองมองว่าน่าจะมีผลประโยชน์ร่วมกันเพราะมีการรื้อถอนเสาที่ปักไว้ของกรมราชทัณฑ์พร้อมกับป้ายไวนิลติดประกาศอีกทั้งยังมีหลักหมุดเขตปลอมในพื้นที่ด้วยจึงอยากสอบถามไปยังกรมราชทัณฑ์ว่าตนเป็นประชาชนคนหนึ่งที่ต้องการปกป้องพื้นที่ไม่ให้ใครเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ หากหน่วยงานของรัฐไม่มีการดำเนินการในการหาตัวผู้กระทำผิดในครั้งนี้ตนก็จะร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในฐานความผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบซึ่งตนพร้อมที่จะนำหลักฐานมอบให้และจะขอต่อสู้ไปจนตัวตายทางด้านนายไพรัตน์ ขมินทกุลผู้อำนวยการทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกเปิดเผยทางโทรศัพท์ว่าเบื้องต้นได้รับการร้องเรียนแต่ไม่เจอตัวผู้กระทำความผิดจึงได้มีการนำป้ายมาติดประกาศว่าเป็นที่ดินของทางราชการไม่สามารถซื้อขายหรือโอนกรรมสิทธิ์ได้ โดยจากการตรวจสอบของกรมธนารักษ์แจ้งว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นอยู่ในความดูแลของเรือนจำเขาพริก หลังจากนั้นมีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบว่ามีการบุกรุกตามที่กล่าวอ้างหรือไม่ หากพบว่ามีการบุกรุกจริงจะแจ้งให้มีการดำเนินการรื้อถอนออกไปเนื่องจากเป็นที่ดินของทางราชการไม่สามารถที่จะเข้ามาถือครองเป็นกรรมสิทธิ์ได้หากแจ้งแล้วไม่มีการดำเนินการรื้อถอนก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน พนักงานสอบสวนสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลสุวรรณภูมิและหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งเข้าตรวจสอบเหตุมีคนผูกคอเสียชีวิตหลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ไปหาของว่าไปพบศพคนที่ผูกคอในป่าสาธารณะด้านทิศตะวันตกโรงเรียนหนองตอกแป้นหนองมั่งวิทยาหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิโดยเจ้าหน้าที่ต้องเดินฝ่าพุ่มไม้และเถาวัลย์เข้าไปด้านในซึ่งอยู่ห่างจากแนวถนนประมาณห้าสิบเมตรพบศพนายประสูติสุภาลักษณ์อายุยี่สิบปีใช้เชือกผูกรองเท้าสีขาวรัดคอตัวเองกับเถาวัลย์สภาพยังยืนขาจดพื้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกชั่วโมง โดยจากการตรวจสอบร่างกายไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านซึ่งไปส่องไฟเก็บของป่าได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังอยู่ด้านในป่าจึงเดินเข้าไปตามเสียงก็พบกับร่างของนายประสูติผูกคอเสียชีวิตแล้วส่วนโทรศัพท์ตกอยู่ที่พื้นดินซึ่งนางจวงสุภาลักษณ์อายุเจ็ดสิบสี่ปีซึ่งเป็นยายของผู้เสียชีวิตบอกว่าผู้เสียชีวิตนั้นทำงานเป็นจิตอาสากับหน่วยกู้ภัยแห่งหนึ่งจากนั้นได้มาพบรักกับนางสาวบีสาวกู้ภัยเช่นเดียวกันจนกระทั่งใช้ชีวิตร่วมกันมีลูกหนึ่งคนต่อมาทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันนางสาวบีจึงพาลูกกลับไปอยู่บ้านกับพ่อแม่ที่ต่างอำเภอจากนั้นผู้ตายก็พยายามละง้อขอคืนดีหลายครั้งแต่นางสาวบีก็ยังไม่ใจอ่อนผู้เสียชีวิตจึงกลายเป็นคนซึมเศร้าโดยตอนเย็นก่อนเกิดเหตุนายประสูติก็ได้เดินออกไปเล่นตามลำพังแล้วก็ไม่กลับเข้าบ้านอีก ยายก็โทรหาหลายครั้งแต่ก็ไม่รับสายจนกระทั่งมีคนไปพบว่าผูกคอเสียชีวิตดังกล่าว สุเทพลอยแก้วรายงาน